จัมโบ้
เออ นี่แหละอ่ะ
โอ้คิดว่ามีของเบาๆนี่เสิร์ฟของหนัก
โอเค
ไปไหนครับพี่บอย
สวัสดีครับน้องบาส
มีอะไรแบ่งเบาๆบ้างพี่
มีเยอะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปให้ลูกเลย
มาวันนี้นะครับ ก็ บาสกิโลเก้านะครับ มือไลท์ติ๊กตอกนะมือไลท์ต๊อกต๊อกนะเขาต้องเรียกต๊อกต๊อกนะต๊อกต๊อกนะมือไลท์ต๊อกต๊อกนะครับจะมาแบ่งพระเครื่องก็น้องก็ได้นัดว่าจะเข้ามานะวันนี้ผมก็นั่งอยู่หน้าร้านนะครับ
ตอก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 
เอาเป็นว่าเราจะจบอะไรกันนะครับ มาชมกันได้เลย วันนี้พี่มีนำเสนอพี่ซื้อได้ตอนเช้าเลยนะเดินเช้าตอนเช้าไปเดินเดินมาแล้ว ก็มานั่งพักน้องมาพอดี
ได้พี่
แนะนำแบบว่าเอาที่แบบ เอาแล้วมีกิน
เฮ้ย โบ้เลยเหรอ
นี่เลยฮะอ่า
จัมโบ้
เออ นี่แหละอ่ะ
โอ้คิดว่ามีของเบาๆนี่เสิร์ฟของหนักนะฮะ
จัมโบ้แล้วก็เหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับ หลวงปู่ทิมนี่เลยอ่าหนาๆเลยทองหนาๆด้วย ลองดูครับ น้องจะต่อดีไหม เอาที่มีราคาไปได้นะ
อันนี้เปิดอะไรครับโบ้เปิดอะไร
อันนี้บอกตรงที่ซื้อมาไม่บังเลยซื้อมาแปดหมื่นนะ
แปดหมื่น
เออ เอาแสนสามเอาความชัดเจนเลย
สาม
นะซื้อได้วันนี้เลย
นี่ฮะ อาชีพมหัศจรรย์แปดหมื่นเปิดแสนสาม
แล้วขายได้แสนห้ากว่าวะ
ผมขอต่อคำแล้วกันพี่
ได้ต่อได้ อย่าให้อย่าเยอะเลยไม่ได้เยอะนะต่อได้เดียว
แสนหนึ่งได้ไหม
แต่นี่ไม่ได้ดิ ขยับหน่อย เบาคนบางไป กระดกอะไร ชมก่อนได้พี่ชาย
อันนี้ขอสัก
สวยพี่
แสนหนึ่ง
อ่าได้ไปได้เลย ขอแสนสอง
แสนสอง
แสนสองจบไหม
นี่ฮะอาชีพมหัศจรรย์แปดหมื่นผมจบไปที่แสนสองครับ
โอเค
ตรงนี้
จบดีจบดีอ่านี่
แล้วองค์เนี้ยพี่
ให้สององค์พอวันนี้
องค์นี้เอา
องค์หลวงเอาสี่หมื่นสามทองหนา
สามสิบห้า
ฮะ
สามสิบห้า
สามห้าไม่ได้ดิ
ได้อะไรได้อะไรได้อะไร
คุยกับใครเนี่ยไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ได้อะไรได้อะไรโอ้ ได้อะไรพี่
เอาแบบเป็นเพศเอาสี่เอ็ด ได้ครับพี่บัตรใบหนึ่งพี่จ่าย
สอง สองนี่ต่อแบบจบดีลเบาๆ
ไหนพี่
ต่อแบบให้เข้าคู่
ผมเปิดไว้สองแสนห้าหมื่นครับ ตลับเพชรแท้เลยครับพี่ชาย
เข้าคู่เลยนะ
มันได้ตะกรุดคู่มีเกศาครับหาได้หน้าเป็นลายเสือ
เอาแบบเข้าคู่จริง พี่บอลมาแท้ครับบาทพายย่อยขอต่อที่สามสิบแปดฮะ
เอาสามเก้าแล้วกันจบ ไม่ต้องพูดเยอะราคานี้ไม่ได้ไม่ขายแล้ว สวยพี่พาได้สวยมีคนมาต่อไว้เยอะนะแต่ต่อที่สาม
โอ้อาชีพมหัศจรรย์ จบดีลพี่ สามเก้าเรามีมุมเราซื้อครับ
กำไรบางๆครับพอได้ค่าน้ำมันค่าข้าว
ขอบคุณพี่บอยพาแท้ครับ
โอเคครับน้องบาสบัญชีเดิมนะน้องบัญชีเดิมน้องรักโอเคหวานเจี๊ยบ
ขอบคุณมากเลย